ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງ ກະທັກທາຍສະບາຍດີ FC ເບິດສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນ. ສະບາຍດີຕອນແລງໆເດີພີ່ນ້ອງ ບັນຍາກາດຕອນແລງໆເນາະ. ສາວປູຢູ່ໃນສວນມື້ນີ້ພີ່ນ້ອງ ເຂົ້າມາປູກໝາກພິກເນາະ ປູກຢູ່ຄັນໜອງສະເນາະ. ມັນບໍ່ມີບ່ອນຊິໃຫ້ປູກແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ ອຶດດິນແລ້ວເນາະ. ບ່ອນໃດກໍເປັນໄຮ່ນາເບິດ ນາສາວປູກໍຍັງແຕ່ແຖວນີ້ແຫຼະ ຍັງດິນຍັງວ່າງຢູ່. ປູກກໍຈັກຊິໄດ້ກິນຫຼືບໍ່ເນາະພີ່ນ້ອງ ດິນກໍບໍ່ຄ່ອນຂ້າງທີ່ຈະງາມປານໃດເນາະ. ປູກໄປນີ້ແຫຼະ ຖ້າມັນໝາກກໍໄດ້ກິນ ຖ້າມັນບໍ່ໝາກກໍຖືວ່າໂມຄະເນາະພີ່ນ້ອງ. ແມ່ສາວປູເພິ່ນກຳລັງຫົດຂຸມໝາກພິກ ຫົດກ່ອນປູກເນາະ. ດິນກໍບໍ່ງາມປານໃດພີ່ນ້ອງເອີຍ ມັນບໍ່ມີບ່ອນປູກ ມັນເລືອກບໍ່ໄດ້ ກໍເລີຍປູກຢູ່ຄັນໜອງສະເນາະ. ຖ້າຊິປູກໃສ່ໂພນກໍບໍ່ມີໂພນແຫຼະ ມີແຕ່ໄປປູກໃສ່ນາຄົນອື່ນພຸ້ນແຫຼະ. ນີ້ເດ້ພີ່ນ້ອງ ເບ້ຍໝາກພິກກໍໄດ້ ເປັນເບ້ຍໝາກພິກອັນງັນເນາະ ຖ້າມັນງາມ ບົວລະບັດໄດ້ເນາະທຸກຄົນ ກໍໄດ້ເກັບລະດູແລ້ງນີ້ແຫຼະ. ຖ້າບົວລະບັດບໍ່ໄດ້ກໍພຸ້ນແຫຼະ ຍາມນາພຸ້ນແຫຼະຈັ່ງຊິໄດ້ເກັບ ລະດູຝົນພຸ້ນແຫຼະເນາະ. ຖ້າມັນງາມກໍໄດ້ກິນໄວ ຖ້າມັນຂີ້ຮ້າຍກໍໄດ້ກິນຊ້າ ບາງເຜີໆກໍບໍ່ໄດ້ກິນຊ້ຳ. ຜັກບົ້ງກໍຫ້ຽນເບິດພີ່ນ້ອງ ເປັດເຮັດເນາະ ເອົາເປັດເຂົ້າມາຂັງຊ່ວງອັນເຂົ້າພວມອອກເນາະ ເອົາເປັດເຂົ້າມາຂັງຢູ່ໃນ ມັນກໍແຫບກິນເບິດ ຜັກບົ້ງຂອງສາວປູຫ້ຽນເບິດ ໃບທັງໃບທັງຍອດ ລຳກໍແຫບກິນເນາະພີ່ນ້ອງ ເບິ່ງ ຂີ້ຮ້າຍເລີຍບາດນີ້ ຖ້າບໍ່ຂັງກໍພໍດີໄປກິນເຂົ້າ. ຕອນນີ້ເຮັດຄອກແລ້ວກໍຍັດເຂົ້າຄອກບາດນີ້ເນາະພີ່ນ້ອງ. ຕອນບໍ່ທັນມີຄອກຫັ້ນຕິ ເອົາເຂົ້າມາທາງນີ້ເບິດ ຜູ້ກົກໝາກແຕງຂອງສາວປູກໍກິນພີ່ນ້ອງ ເປັດເຮັດເນາະ. ໂອ້ຍ ເປັນຕາເສຍດາຍຢູ່ ຕື່ມກັບດິນຂີ້ຮ້າຍແດ່ ໝາກແຕງ.
ຄືຊິປູກໝູເລີຍ.
ห่าน
จักสิได้กินแล้วบ่เลยขี้ดินขี้ลายเนาะ
จักแล้วข่อยบ่จักคือกัน ได้กินอยู่ดอก บ่ได้กินหมากกินใบมัน
เฮ็ดอะไรแกงไป
แกงยอดแกงยอดบักพริก สุปยอดบักพริก บ่สำนีแล้วบ่แม่คุม ไปๆปลูกได้บัดนี้พี่น้องจนในค่ำได้ โพดแล้วปลูกบัดนี้ ดกดกดก เบิ่งเบิ่ง เบิ่งสูตรยายปลูกก่อน ดกดกอหลีบ่
จักไรเลย ดกดก ดกดกดก ดกว่าอันเนาะ
ดกอยู่ดอก เพื่อสิได้กินมักพริกบ่แม่นง่ายๆดกดก
เปื่อยได้เพีย
เปียกมักพริกเป็นยังแม่
เปื่อย
มันเป็นยามมันจังเปื่อย ดกดกดก
บีบชิ้นแน่นๆน้อยนึง
ปลูกมันคานกี่คานนะเจ๊
ดกโพดบ่
ดกโพด ดกจน งาบีบออก นั่นแหละ ความมันดกอะ ทุกๆปีที่ผ่านมา
ตัวมันมีขี้ดิน ขอปูหมด
ขอหาไปใส่ไหม
มันคือปลาอะไร
ดกอีดอก ดกกก ใส่ ลายกกโหลดเผื่อไว้
มันเปื่อยเลยค่ะ
ค่ะมัน
มันมีขี้ดิน ไปค่ะ นี่คมเลย คมเลย คือใจสิขาดเนาะเวียงผิดกัน
น้ำมันสิบกปะ ปะ ป้ามาพริกแล้ว มาพริกเจ้าให้งามเลย สิพาย่างข้ามครัวนี่เนาะพี่น้อง ครัวอีห่าง ครัวบ่แล้วจักเทื่อ ชมบรรยากาศตอนแลงๆ หัวลมออกเลย อยากคือฤดูแล้งเนาะ อยากคือฤดูที่แบบว่าข้าวขึ้นเล้าไปแล้วลมพัดเย็นวอยๆ พี่น้อง เริ่มสิเป็นฤดูแล้งแล้วเด้ น้ำก็บกลงบกลงเนาะพี่น้อง เพราะว่าเป็นดินใหม่ขุดใหม่มันเลยซึมไปแน่เนาะพี่น้อง มันเลยบ่อยู่หั้นนะ ขุดก็บ่ได้เลิกปานใดดอก อาศัยขุดเองเนี่ยเนาะ เจาะเบิ่งแหนแดงก่อน นี่เด้พี่น้อง น้ำบกลงบกลงเลย แหนแดงก็ได้ เริ่มเติบใหญ่เลย แต่ยังบ่ทันขยายพันธุ์ ยังบ่มีกระสังเนาะ จักสิอายุยืนหรือบ่แหนก็ได้ เบิ่งคือสีเศร้าๆ พี่น้อง มันก็บวมเบิด หัวเน่าเบิดแล้วพี่น้อง บ่ได้อันเก็บกู้นำหมู่ดอก ปลูกได้แต่ซื่อมันซื่อๆ ปลูกแต่ลำซื่อๆ เนาะ เป็นลำซื่อๆ แต่ว่าหัวมันหาเน่าเบิดแล้วพี่น้องเอ้ย โอ้ยเนาะ พอได้มีประสบการณ์นำหมู่ในการปลูกมัน ดินโคกปลูกหยังกะบ่งาม เพราะว่ามันอมน้ำ บวกกับดินบ่ค่อยงามปานใดเนาะ ก็เลยเป็นแบบสภาพแบบนี้พี่น้อง เบิ่งหมากแตง เหลือเป็ดกิน เอาเป็ดเข้ามาแหบเบิดใบมันพี่น้อง ขี้ร้ายหมากแตงสะปูก็ได้ บ่ได้เก็บหมากนำหมู่ดอกอันนี้ บ่ได้เก็บหมากดอก นี่ๆ เป็ดกินใบมันก่อนแหละ รอดจากปากเป็ด อันนี้ก็หย่อลอนต้นอยู่ เอาล่ะพ่อแม่พี่น้อง คลิปสะปูมาฮอดนี่ก็สิขอหยุดไว้เพียงส่ำนี้ก่อนเด้อ พ้อกันคลิปหน้า ฝากพ่อแม่พี่น้องไปกดไลค์กดแชร์ ที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้สะปูได้เฮ็ดคลิปต่อๆ ไปแหน่เด้อ สบายดีพี่น้อง